สำหรับพิธีกรรมภายในงานเริ่มด้วยคณะประธานเอกกฐินบรมจักรพรรดิและประธานกองได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินบรมจักรพรรดิเพื่อเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้นำบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นนะคะก็เป็นพิธีทอดกฐินบรมจักรพรรดิบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยประธานนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือ กัลยาณมิตรนวลน้อย ลีพัฒนพันธ์ กัลยาณมิตรด็อกเตอร์ปวีณา ธูปหอม และกัลยาณมิตรบุญยังอภัยราช พร้อมกันนี้คณะท่านประธานเอกกฐินบรมจักรพรรดิก็ได้น้อมนำผ้าไตรกฐินถวายแด่ตัวแทนคณะสงฆ์ค่ะ ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆตามลำดับ ต่อมาคณะประธานกองกฐินแต่ละคณะก็ได้น้อมถวายพานดอกไม้ปัจจัยบูชาธรรม กองบุญต่างๆและไทยธรรมถวายแด่พระวิเทศภาวนาจารย์ ท่านประธานสงฆ์พร้อมรับของที่ระลึก ในโอกาสนี้นะคะท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทพร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับคณะประธานกฐิน รวมทั้งผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มาร่วมงานบุญร่วมกันในครั้งนี้ ก่อนที่จะได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์เพื่อเก็บไว้เป็นที่ตรึกระลึกนึกถึงบุญนะคะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศค่ะ ที่มีทั้งชาวไทยรวมถึงชาวท้องถิ่นด้วยนะคะ ที่เห็นความสำคัญนะคะ แล้วก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันที่จะเติมเต็มกฐินบรมจักรพรรดิในครั้งนี้ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ